สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พันต้นครับผม ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เจ้าบุญทมเนี่ยครับผมโอ้ยเจ้าเออแมนครับเจ้าบุญทม จัดเฉลยแล้วนะครับเด้อเฉลยแล้วอยู่พุ่นละอยู่ในโฮมบุญ ก็สิใส่ขึ้นต้นมะขามต้นนี้ครับนี่เห็นนกป่า ตัวนึงบินเข้ามานี่แล้วก็มาคู่มาสู่อยู่นี่แต่บ่ยอมเข้าไปร่วมต้นข้างๆนี่ครับผมว่าสิใส่ขึ้นต้นมะขามต้นนี้แหละครับผม เอาไปลุ้นน้ำกันแต้มสองของเจ้าบุญทมสิมาบ่ครับผม ไปครับ เจ้าบุญทมสิอยู่มุมล่างด้านซ้ายของจอนะครับพี่น้อง นกป่าตัวไม้ขันขึ้นแล้วครับผมสู้กันแล้ว แต่ว่ายังบ่เข้าไปร่วมนะครับเด้อ สิเข้าไปบ่ โอ้มีตัวนึงเข้าไปร่วมครับพี่น้อง มีตัวนึงเข้าไปร่วม ว่าเป็นตัวไม้เด้อ มาจากทางฝั่งที่ใดนะครับผม มาจากทางฝั่งขวาตอนนี้อยู่กลางต้น เขา เขามาจากไหนล่ะ ผมทมกำลังดึงไว้อยู่ครับ พี่ตัวไม้ผมยังขันยุ่นกุกนึงอยู่พี่ นกป่าตัวที่เขาบ่เถียงนะครับพี่น้อง บ่ปากเลย โอ้ย อุ้ยเกือบเหยียบครับพี่น้องเกือบเหยียบ เกือบเหยียบเกือบเหยียบ โอ้โหวางสั้น วางสั้น วางลงขางคนเดียวครับผม โอ้ย เฟื่องลงขางคนเดียวน้องยาเนี่ยเกือบเหยียบพี่น้อง น่าสิคลิปปีแล้วครับฟังเสียง เรียกสิ โอ้เอา นะครับ ลงมาอยู่ข้างใต้ด้วยป่ะนี้จ้ะ ลงมาอยู่ใต้พะเนียดแล้วครับผม งาข้างล่าง โอ้ย โอ้ยมันสิเหยียบพะเนียดยาเวิร์มลงใส่บัดนึง ตัวนี้ไต่ยุ่งไต่เลยครับผมไต่เซ็ตลงมาในไต่พี่พี่น้อง เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว หอยเลื่อนสีเหยียบได้นี่เอาไปแล้วครับไปแล้วตัวไม้เข้าไปแล้ว ตัวไม้เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้ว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 ปึ๊บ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 ขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบ เอาเอา ตัวไม้นะครับนี่ตัวพี่น้อง ตัวไม้ด้วยตัวไม้ด้วยอยู่ปลายปลายนี่ ก็ท่อนี่ เอาเอา เอา ผมทมก็ปะ อืมเกือบเหยียบ เกือบล้มซะก่อน ได้ล่ะ เอา เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ตัวไม้ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับบุญทมจัดแล้วครับ แต้มที่สองแล้ว มาฐานมาฐาน จัดแต้มที่สองครับผม เอา มันมันมัน ไปครับพาแปลลงไปเบื้องหน้าต้นตัวน้ำกันดูเป็นยังไงไปครับพี่น้อง ปองเก้านี่ละย่างไปมองเก้านี่ละ โอ้ นี่ได้อครับแต้มแรกพี่น้องไม่ได้ต้มได้ตัวครับผม เอา ก็สิได้กลับเลยละพอละครับเมื่อนี้สองแต้มแล้ว บุญทมจัดให้แล้วครับสายหมานได้บุญทมนี่พี่น้อง ตั้งแต่ออกมากอะบ่ค่อยพลาดปานนี้ครับพี่น้อง พลาดยากอยู่บุญทม เป็นนกที่บ่ค่อยคันหลายหรอกครับผมคันคันจุดๆไปแต่ว่าก็เอาเฉลยได้คือเก่า นั่น เป็นยังไง ตัวนี้นี่เป็นกุ๊กนึงเสียงกลางครับพี่น้อง กลางลงนิดนิดครับกลางลงนิดเดียวแล้วก็เสียงหองครับเสียงหองเสียงใสเสียงมวนเลยตัวนี้ เรียกมวนมวนครับผม คู่หลาย ไปแต่ไปเฮ็ดนกต่ออยู่ตัวนี้ คนแรกใส่ตัวนี้นะครับใกล้ๆกันพี่น้องนี่ ครับผมใส่นี่แล้วก็ย้ำมาใส่นี่เพราะว่าตัวไม้นี่เขามาหอดต้นมะขามต้นนี้ครับผมแล้วก็เข้าไปหอดปลายนี่แล้วก็ดีดออกเลยครับผม ผมก็เลยคิดว่า มันเที่ยวเพิ่นต้นนั้นก็เลยจำมาใส่ต้นนี้ครับ ตัวที่เขามาตอนแรกเกือบเหยียบมันผมคิดว่าเป็นตัวเมียของของของตัวนี้ครับพี่น้องขั้นเหยียบแล้วก็คือจบเลย วันนี้พอดีเพิ่นบ่เหยียบครับผม นะ เฮ้ยเอา เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเป็นยังไงกันเลย เอาข้ายังเลย อ้า เรียบร้อย นั่น เป็นจังได เนี่ย ผมโทมจัดอีกแล้วครับผม นั่น ผมจัดให้แล้วครับผมผมจัดให้แล้ว นี่ครับพี่น้อง หน้าตาเฉลย โอ้ลายคอนี่เม็ดน้อยๆที่ยิบเลย ลองดูปลดไม่เบิ่งน้ำกันครับเป็นยังไงก็ได้ เห็นบ่บุละ น้ำไหล เพียงแต่คือจังเสียงมวนเสียงหองแท้คู่บ่า เฮ้ยผมดู โอ้วนวนยังไงครับพี่น้อง วนตุ๊บเลย โอ้เกือบขาด เกือบบาดเกือบบาดบาดแล้วล่ะวะ เดี๋ยวดู โอ้ย เนี่ย ออกมาแล้วครับผม งามงามพี่น้องงามอยู่ ลายข้องามครับผมนกตัวนี้ ข้ามคดีอยู่ครับพี่น้องข้ามดีข้ามหลาย นี่ครับผม เอาแต่เลี้ยงอยู่นกตัวนี้ ยังดีน้ำเขาบ่ คู่หลายครับเป็นนกคู่หลายแล้วก็เสียงมวนครับพี่น้อง เสียงหองมวนมวน กุกหนึ่ง เอา สุดยอดเลยเจ้าบุญทมมือนี่สองแต้มแล้วครับผม สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง นี่ครับผมเจ้าบุญทมก็ได้เอาเอาบ่ลูก เอาวะ หืมหืม หืม นั่น อุ้ย เอาพอละพอละพอละ สุดยอดครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผมแล้วก็เสียสละเวลาเบิ่งโฆษณาให้น้ำเนี่ยครับพี่น้อง ซอยแชร์ซอยหยังให้นั่นมันได้ครับเพื่อสิได้ ช่องพรานต้นสายป่าก็สิได้อยู่น้ำพี่น้ำน้องไปต่อๆไปครับผมไปดนๆ ครับผมบ่มีกำลังใจจากพี่จากน้องกับบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปด้วยกันนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้เนาะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ